สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาอยู่กับน้องพลอยนะคะ ในช่อง YouTube Ford by Ploy ค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องพลอยค่ะ ก็อยู่กับเจ้ารถนะคะกระบะ 4 ประตูออกใหม่ล่าสุดของ Ford นะคะ รุ่นนี้ค่ะจะชื่อว่ารุ่น Stormtrak นะคะ เป็นรถขับเคลื่อน 2 ล้อค่ะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะ แบบ 10 สปีดเลยสำหรับเครื่องยนต์ของคันนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์แบบ 2.0 Bi-Turbo นะคะ หรือว่าเทอร์โบคู่นั่นเองค่ะ แรงม้าจะอยู่ที่ 210 นะคะ แรงบิดจะอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรค่ะ ก็ตัวรถนะคะ ราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ 1,264,000 ค่ะ คันนี้นะคะก็จะมีเพิ่ม Roller Shutter นะคะ ไฟฟ้าจะอยู่ที่ 50,000 บาทนั่นเองค่ะ ตัวรถจะเป็นยังไงน้องพลอยพามาชมกันค่ะสำหรับตัวกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นรวงผึ้งแบบนี้นะคะ ระบายความร้อนได้ดีเลยนะคะ ก็จะมีตัวไฟนะคะ ตัว AUX lamp นะคะ ในส่วนของกระจังมาด้วย ตัวนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นเดียวเลยที่มีตัว AUX lamp นะคะ ก็จะทำงานนะคะตอนเปิดไฟสูงนั่นเองค่ะ และคันนี้นะคะมาพร้อมกับกล้อง 360 องศารอบคันนะคะ กล้องหน้าจะอยู่ใต้โลโก้ Ford นั่นเองค่ะ จะมีอะคริลิกคำว่า Ranger ที่ฝากระโปรงมาให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นไฟ Matrix LED ค่ะ คือไฟที่เลี้ยวตามพวงมาลัยนะคะ ก็จะมีไฟ Daylight เป็น C clamp สวยๆ แบบนี้ค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ตัวนี้เราได้มีการติดชุดแต่ง Wild เพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีในส่วนของเจ้ากันชนหน้าแล้วก็คิ้วล้อเป็นเซตกันนะคะ นี่เลย จะมีตัวไฟตัดหมอกหน้านะคะ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์หน้าท้ายมาครบเลยค่ะสำหรับตัวชุด Wild นะคะ ตัวคิ้วล้อนะคะ ก็จะรับกับกันชนหน้าสวยๆแบบนี้เลยค่ะ จะมีคำว่า Y นะคะ อยู่ตรงคิ้วล้อแบบนี้มาให้ด้วยสำหรับแม็กกับยางนะคะ ตัวนี้จะเป็นขอบ 20 นะคะ ตัวแม็กเป็นเดิมๆแต่ว่าตัวยางนะคะ ตัวนี้เราได้มีการเปลี่ยนมาค่ะ เป็นของ Toyota นะคะ แล้วก็รุ่น Open Country นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นรุ่นยอดฮิตเลยนะคะนี่เลยสำหรับรถยกสูงก็จะมีบันไดข้างมาให้แบบนี้นะคะหูกระจกนะคะ ก็จะมาเป็นสี gloss black นะคะ หรือว่าสีดำเงานั่นเองค่ะ มีในส่วนของกล้องนะคะ แล้วก็ไฟส่องสว่างข้างตัวรถค่ะหูกระจกนะคะ มาพร้อมกับ blind spot แบบนี้เลยค่ะ ที่เราติดเพิ่มเติมจะมีในส่วนของเจ้าคิ้วกันสาดนะคะ แล้วก็ราวหลังคานี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์เดิมๆจากโรงงานนะคะ เราสามารถถอดอุปกรณ์ตรงนี้นะคะ แบบนี้ได้เลยนี่นะคะ แล้วก็ไปพาดที่ทางฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็เอาด้านนู้นมาพาดฝั่งนี้ได้เลยค่ะนี่เลยสำหรับตัวมือเปิดนะคะ ก็จะเป็นแบบ central lock นะคะ สามารถกดตัวนี้เพื่อเป็นการล็อกรถนะคะ แล้วก็สอดมือค่ะ เพื่อเป็นการปลดล็อกรถได้เลยค่ะสำหรับทางด้านกระบะท้ายนะคะ ก็จะมีที่เหยียบขึ้นให้แบบนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะก็มาพร้อมกับไฟท้ายนะคะ เป็นแบบ LED ที่เราติดครอบเพิ่มเติมนะคะสำหรับตัวไฟค่ะ ก็จะมีอะคริลิกนะคะคำว่า Stormtrak ทางด้านนี้เลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็จะมีกล้องมองหลังอยู่ใต้โลโก้ Ford ให้แบบนี้นะคะ ก็จะมีกันชนท้ายสีเทามาพร้อมเซ็นเซอร์แบบนี้ให้ด้วยค่ะ ในส่วนของตัว Roller Shutter นะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้จะเป็นที่เราเพิ่มนะคะ 50,000 บาทค่ะ และในส่วนของตัว roll bar นะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นเดียวเลยนะคะ ที่สามารถเลื่อนได้ด้วยนี่ค่ะ จะบีบอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เลื่อนได้เลย ก็จะมีจุดยึดให้นะคะ อยู่ 5 จุดเลยค่ะ เลื่อนได้แบบนี้นะคะ เราสามารถวางพาดของนะคะ จากข้างหน้านะคะ ตรงราวหลังคานะคะ ที่เราเอามาตั้งนะคะ วางของจากข้างหน้านะคะ มาถึงข้างหลังได้เลยนั่นเองค่ะ สำหรับฝาท้ายจะเป็นแบบผ่อนแรงด้วยนะคะ รุ่นนี้ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้เลย ตัวกระบะ liner ก็จะเป็นแบบเรียบนะคะ เดี๋ยวน้องพลอยลองปรับให้ดูนะคะ ทางด้านนี้ค่ะ ก็จะมีปุ่มนะคะ อยู่ทางด้านนี้ ลองกดปุ่มได้เลย ฝาท้ายก็จะเลื่อนเป็นแบบนี้ไปให้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีที่เสียบปลั๊กมาให้ด้วยนะคะ เป็นปลั๊กสามตานะคะ แล้วก็อะแดปเตอร์เลย แล้วก็ถ้าปิดก็แค่กดปุ่มอีกทีนึงนั่นเองค่ะ สำหรับภายในห้องโดยสารก็จะกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวเบาะนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ รุ่นนี้มีที่เสียบ ISOFIX นะคะ หรือว่าที่ยึดคาร์ซีทมาให้ด้วย มาพร้อมกับแอร์หลังนะคะ ที่เสียบ Type A Type C แล้วก็เป็นปลั๊กสามตามาให้ค่ะ สำหรับทางด้านหน้านะคะ ตัวเบาะนะคะ จะเป็นปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้าเลยนะคะ ภายในห้องโดยสารนะคะ ก็จะเดินได้เป็นสีแดงนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเจ้า Stormtrak นั่นเองค่ะ ตัวเบาะก็จะเป็นทรงสปอร์ตเข้ารูปแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวปรับไฟนะคะ ก็จะอยู่ที่ทางด้านนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีที่เปิดปิดนะคะ ในส่วนของ Roller Shutter ทางด้านท้ายด้วยนะคะ นี้เราใช้วิธีการหมุนเอานะคะ แล้วก็กดไฟตัดหมอกค่ะ มีเพิ่มแสงลดแสงนะคะ ที่จอหลังพวงมาลัยกับจอกลางนั่นเองค่ะ การสตาร์ทรถจะเป็นแบบ push start นะคะ พวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางลงขึ้นดึงเข้าถอยออกได้เลยค่ะ ก็ทางฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นปรับจอหลังพวงมาลัยนะคะ แล้วก็ทางฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของ Adaptive Cruise Control นะคะ ในส่วนของ Adaptive ค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นการเซตค่าความเร็วนะคะ ให้รถนะคะ ขับตามความเร็วที่เราตั้งไว้นะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะชะลอแล้วก็หยุดตามคันหน้านะคะ ถ้าเราเซตค่าของเราอะค่ะขับที่ 90 ถ้าคันหน้าขับ 60 คันเราชะลอให้ด้วยค่ะ แล้วก็จอหลังพวงมาลัยนะคะ ในส่วนของจอกลางค่ะ ก็จะเป็นจอใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เป็นทัชสกรีนสีขนาด 12 นิ้วค่ะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องเสียบสายเปิด map ในโทรศัพท์ เชื่อมต่อนะคะ ขึ้นจอนี้ได้เลยค่ะ ทางด้านล่างก็จะมี Wireless Charger มาให้นะคะ มีที่เสียบค่ะในส่วนของตัว Type A Type C ค่ะ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะคะ แบบ 10 สปีดค่ะ ตัวนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้าด้วย แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ไฟฟ้านะคะ มีระบบถอยจอดค่ะ แล้วก็การพลิกคว่ำนะคะ แล้วก็การปรับโหมดการขับขี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลย ท่านไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามน้องพลอยเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 061-662-4169 นะคะ หรือว่าจะเป็น add ไลน์ค่ะที่ ploy.ford ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องพลอยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ